ครับก็สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผู้บ่าวรถไถ Channel ครับผม คลิปนี้ก็พาเพื่อนๆพี่น้องๆมาดู คูโบต้านะครับผมคูโบต้า เอ็ม ห้าพัน เอส ยู นะครับผม ห้าสิบแรงม้า ที่ บ่อขยะนะครับผมหน้างานของเสียก้านะครับผมขับ เสียก้าก็มารับ จ็อบขับแมคโครนะครับโคมาสู่ พี ซี สองร้อยรุ่นเจ็ดอยู่ฝั่งนู้นนะครับเหลืองๆแต่มาอีกฝั่งก็คูโบต้านะครับอันนี้เป็นเจ้าของขับเองนะครับผม งานล้มกองดินนะครับผม อ่ะน่าจะเป็นเท่าแก่นะครับ โอ้ขับเบาแท้วะ ก็เป็นอีกรุ่นนะครับผมรถไถในตำนาน หาดูยากเหมือนกันนะครับเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม ห้าพัน เอ็ม เก้าพัน อะไรพวกนี้นะครับ เอ๊รู้สึกว่าทำไมล้อหน้ามัน เพลาหน้ามันไม่หมุนวะ เพลาหน้าน่าจะเสียนะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อแต่ดันสองล้อ น่าจะดันแรงไม่ได้นะครับเดี๋ยวฟรีทิ้ง เพราะว่า คูโบต้าเนี่ยน้ำหนักเบานะครับ ส่วนมากถ้าไม่มีล้อหน้าขับเคลื่อนช่วย มันไม่ไปครับ จะเครื่องยนต์ร้อยแรง สองร้อยแรงก็ไม่ไปครับ นะเห็นไหม มันฟรีทิ้งนะครับ ก็เลี้ยงฐานช่วยเอานะครับ รถไถนำนานนะครับ สายดันนะครับผม น่าจะ อายุก็น่าจะประมาณยี่สิบปีสามสิบปีแล้วนะครับรุ่นนี้ แต่ก่อน มาใหม่ๆก็ระดับพระเอกนางเอกนะครับ ก็เป็นรถไถขนาดกลางนะครับผมไม่ใหญ่ไปไม่เล็กไปนะครับผม พอดีอ้าวอ้าวเห็นไหม มันไม่มีล้อหน้าขับช่วยมันฟรีทิ้งนะครับ แต่ถ้ามีล้อหน้าขับช่วยแรงม้าเท่าไหร่มาเต็มครับ ตัวนี้ แรงม้าห้าสิบแรงม้าที่รอบ แรงบิด สองพันสี่ร้อย รอบนะครับ จะให้แรงม้าเต็มที่ห้าสิบแรงนะครับผม เพลาหน้าน่าจะเสียนะครับ อ่ะซอยครับผม เอาเอา โอ้มันขับยากนะครับเหนื่อยเหนื่อยเหมือนกันนะครับเนี่ยเพราะว่าเพลาหน้ามันไม่มี คนขับนี่ก็ต้อง ใช้กึ๋นนิดหน่อยนะครับ ดูครับ โอ้ ดันทีละมากๆก็ไปไม่ไหวครับ ราคามือสองตัวนี้ก็ประมาณสองแสน สองแสนนะครับผมสองแสนบวกลบนิดหน่อยนะครับ โอ้ อ่ะ ดูครับพี่หลง เอามาลงนี่ครับ อ้าวดิสิถมสูงบันไดครับผม ตรงนี้ถมสูงบันไดครับ ระดับนี่บ่ อ๋อ
ยัง ยังยังไม่ชัดเจนระดับยังปรับอยู่
ผมไปเรื่อย ครับ โอ้ โอ้ อ่ะโอเคครับผม แล้วก็รอขึ้นดำนะครับ โอ้ เอา เอาแล้วผม <laughs> ก็ดันมาเทียหลายๆเนี่ย ดันมาเทียหลายๆเนี่ย <laughs> อ่ะ รถไถไม่มีเพลาหน้าก็การเหมือนกันนะครับ อ่า เอา เต็มฐานไม่ไหวครับนี่ นี่ ข้อเสียมันก็คือตรงที่มันบังคับเลี้ยวไม่ได้นะครับ เวลาอุ้มดินมาทีละมากๆนะ มันบังคับเลี้ยวไม่ได้เลยนะครับ ถ้าตรงก็ต้องตรงอย่างเดียวนะครับ อ่า โอ้ ก็ถือว่าโอเคครับ มาได้ทีละสองบาทบักจกกับอีกหนึ่งกระคุนะครับ โอเคโอเค <laughs> แซวเล่นครับแซวเล่น หาดูยากนะครับรุ่นนี้ คันเร่งไม่ได้แต่วันหนึ่งหมดหมดถึงห้าร้อยไหมเนี่ย คนขับรถไถดันดินนี่ต้อง มีฝีมือระดับหนึ่งนะครับ อ้าว ไปไหน ไปดันตรงไหน อือกองขยะนี่เท่าภูเขาเลยนะครับ คานหน้าก็หลวมนิดหน่อยนะครับ โอ้ไม่ใช่คานหน้าดิ ใบมีดด้านหน้านะครับ โอ้ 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 ใส่พานสีครับก็เพิ่มน้ำหนักตัวรถมานิดนึงนะครับ ประมาณสองสามร้อยกิโล โอ้ โอ้โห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  ทำอะไรนะ <laughs> โอ้เสียงเครื่องนิ่มๆครับ แม่ อ่ะ ก็โอเคนะครับผมแดดแรงมาก เดี๋ยวผมก็จะจะกลับไปทำงานผมแล้วนะครับ ก็ผ่านมาดู หน้างานเสียกล้านะครับ เห็นว่ามีอ่า ทีเด็ดด้วยนะครับผม เอ็ม ห้าพัน นะครับผมคูโบต้ารถไถในตำนานนะครับผม ก็อยากดูในช่องผมยังไม่เคยถ่ายนะครับ ก็แวะเข้ามาถ่ายหน่อยนะครับผมอ่ะ คลิปนี้ผมก็จะขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับ แหม โอ้ โอ้ คลิปหน้าก็ไว้เจอกันใหม่ครับผม ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผม ก็ขอบคุณมากขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะครับผม สวัสดีครับ